안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสาวๆวง IVE กันนะครับในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีได้มีการพูดถึงสาวๆวง IVE กับการแต่งหน้าแล้วก็ทีมแต่งหน้าช่างแต่งหน้านะครับของสาวๆวง IVE กันด้วย ล่าสุดนะครับจากการขึ้นแสดงหลายๆเวทีแฟนๆเนี่ยได้มีการสังเกตเห็นชาวเน็ตก็ได้มีการสังเกตเห็นนะครับถึงความเปลี่ยนไปของเสื้อผ้าหน้าผมจากวง IVE นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆบางส่วนจากทางเกาหลีนั้นได้ออกมาพูดกันนะครับว่าการแต่งหน้าของ IVE นั้นเนี่ยรู้สึกแปลกๆมากๆ แล้วก็ดูไม่เข้ากับเด็กๆแต่ละคนเลย อยากให้มีการเปลี่ยนช่างแต่งหน้าหรือว่าเปลี่ยนทีมแต่งหน้าใหม่ ให้มีการ create look ออกมาให้เข้ากับ IVE แล้วก็เข้ากับเพลง และเข้ากับการแต่งตัวมากกว่านี้ และในตอนนี้นะครับชาวเน็ตได้มีการมาตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดของทางเกาหลีอีกครั้งหนึ่งสำหรับการพูดถึงการแต่งหน้าและก็ช่างแต่งหน้าของสาวๆวง IVE เนื่องจากว่ามีชาวเน็ตนะครับได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนไปของการแต่งหน้าล่าสุดนี้นะครับในการคัมแบ็กใน After Like นั่นเอง ซึ่งนอกจากใน MV แล้วเนี่ยยังมีการขึ้น stage ต่างๆ รวมไปถึงออกงานต่างๆนะครับที่ชาวเน็ตนั้นได้เห็นว่า IVE นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป การแต่งหน้าเนี่ยดูเข้ากับเด็กๆวง IVE แต่ละคนมากขึ้นและที่สำคัญนั้นเนี่ยการแต่งหน้าแบบนี้ส่งให้สาวๆวง IVE นั้นดูสวยแล้วก็โดดเด่นแถมยังดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ก็เลยได้มีการมาพูดคุยกันต่อในชุมชนออนไลน์นะครับว่า IVE เนี่ยในตอนนี้สวยมากๆ และยิ่งมาเจอกับช่างแต่งหน้าที่เหมาะกัน ทุกอย่างเนี่ยเลยออกมาดูดีมากๆเลย ชาวเน็ตก็ได้แปะรูปของสาวๆวง IVE แต่ละคนเอาไว้นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนไหนก็ตาม ทุกคนดูดีหมดเลยจริงๆนะครับแต่ละคนเนี่ยสวยแบบกินกันไม่ลงเลยทีเดียว นอกจากจะมีรูปภาพของสาวๆวง IVE แล้วก็ยังมีแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตคนอื่นๆนะครับที่เอ็นดูแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันหลายๆคนเลยนะครับบอกว่า IVE นั้นเนี่ยดูดีมากขึ้นมากๆ และการแต่งหน้าแบบนี้เหมาะกับสาวๆ IVE ที่สุดแล้ว และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าชอบสไตล์การแต่งหน้าแบบใหม่นี้ของพวกเธอจริงๆเลย การแต่งหน้าในปัจจุบันแบบนี้ดูดีกว่าแบบเก่ามากๆ และก็ยังมีนะครับที่หวังว่าฉันหวังเลยว่าจะได้เห็นพวกเขาแต่งหน้าแบบนี้ในการออกงานอื่นๆ อีกเพราะมันดูดีมากๆ ในสายตาของฉันนั้นพวกเธอทุกคนดูสวยโดดเด่นที่สุดเลย และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าฉันรู้สึกไปหรือเปล่าว่าในตอนนี้สาวๆแต่ละคนดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่ได้เฉพาะการแต่งหน้าแต่ว่าการวางตัวและบุคลิกต่างๆ พวกเธอโตขึ้นอีกแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของสาวๆ IVE แต่ละคนเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามีเยอะมากๆ และดูเหมือนว่าการแต่งหน้าแบบใหม่แบบสับนี้จะถูกใจชาวเนติเซนกันเป็นส่วนใหญ่เลยทีเดียว แต่ก็ยังมีอีกนะครับที่บอกว่าสาวๆ IVE นั้นกับการแต่งหน้าแบบนี้ ถ้าเป็นการถ่ายรูปหรือว่าการขึ้น stage ทั่วไปอาจจะโอเคได้ แต่ว่าพอไปเจอแสงสีเวลาขึ้นแสดงบนเวทีในงานใหญ่ๆเนี่ยอาจจะดูเบาไป และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าการแต่งหน้านี้คิดว่าเบาไปจริงๆ แต่ว่ามันเข้ากับบุคลิก และก็ดูสมวัยมากๆ ไม่ได้ดูโตเป็นผู้ใหญ่เกินวัยไป นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการจากสาวๆวง IVE คือความสวยที่ดูบริสุทธิ์ และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ IVE นั้นสามารถได้รับความชื่นชมจากชาวเนติเซนเกาหลีกับการแต่งหน้าและก็การแสดง ล่าสุดนี้ IVE ก็เพิ่งคว้ารางวัลบอนซังนะครับจากการประกาศรางวัล The Fact Music Awards มาได้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ IVE นั้นก็อย่าลืมร่วมแสดงความยินดีให้กับสาวๆ แล้วก็มาพูดถึงการแต่งหน้าของสาวๆกันนะครับว่าชอบการแต่งหน้าแบบใหม่แบบสับนี้จากสาวๆวง IVE ในการคัมแบ็กของเพลง After Life หรือเปล่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ